ฟ้าใส ฟ้าใสคะ
สี่ยังอยู่นี่เลยอ่ะ
ถ้าหากว่าทำให้รถติดก็ต้องประทานโทษด้วยนะคะทุกคนค่ะ
เอาไวกิ้ง แต่ภูเก็ตบอกไวกิ้งผิด
เราถึงแล้วเย้ แต่บ้าของจริงนะทีเนี้ย ข้างในเหมือนมึง ฟ้าใสคือร้อนมาก
เข้าสู่โครงการหญ้าแฝกนะคะ ด้านหน้าของน้องๆนี้จะเป็นโมเดลจำลองให้น้องๆได้ดูนะคะว่า
พักผ่อนจากแดน สนธยาป่าเถื่อน แดดรุนแรงมาก ไม่น่าติดหรอกแม่
โครงการต่อไปให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ น้องๆที่เข้ามาด้านนี้ได้เลยค่ะปัญหาภัยแล้งของภาคอีสานนะคะ
หาย
ทั้งหมด 15 จังหวัดเมื่อปีพศ 2400 และขั้นตอนการทำฝนหลวงนะคะ มีกี่ขั้นตอนเด็กๆรู้ไหมเอ่ย10 ขั้นตอนเลยเหรอ เหมือนจริงไหมคะเสมือนจริงนะ นี่คือโมเดลเสมือนจริงนะคะน้องๆพาไปดูได้เลยนะคะ
อันนี้เราก็คือเรามาอะไรก็ไม่รู้ แล้วคือเราต้องเริ่มอย่างนี้
แรกเราทำอะไรคะ อ้าวฝึกมาฝึกเท้าใช่ไหม3 ปีที่2ทำลูก
ไม่มีเลย
อ้าวฝึกสาวเลี้ยงปลา
ประหนึ่งว่าอยู่ในสวนจากพระราชวัง หรือเปล่า
ไม่สอนหนูแล้ว
ทำได้แบบ
ห้องเขาเรียกครูเขาแทบตาย เส้นอะไรอ่ะ
คุณฟ้า
แล้วมันไม่มีมันต้องมีสองเส้นใช่หรอ สองเส้นน่ะ อยู่ข้างใน
เซลฟี่หน้าหอมมาก โอ้โหมึง แสงคือร้อนมาก
ร่มเลยเหรอ
มันร้อนนะเราเป็นคนแคร์ผิวหรือเปล่า เซลล์มะเร็งจะกินนี่แหละ โอ้ยแกตรงนี้มันน่าจะเย็นอยู่นะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ แล้ว เราจะได้กี่โมงคะ เออคงจะได้แน่ๆแหละเออ บายแล้ว บายแล้วหุยพวกเราแล้ว
โจแล้วกลัว มาเลยค่ะตัวเล็ก
ไหวไหม ไหวแล้ว
นั่งตักได้ค่ะไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสแต่คือไปแล้ว
นี่ยังไปข้าง มึงไปได้กี่คนวะ กูว่ารอดกูว่ารอด น้ำโมตัสสะมึงน้ำโมตัสสะ มึงรอดเชื่อกูมาขนาดนี้
รอดรอดรอด
รอด
กดอยากเล่นน่ะ
โอ้อันนั้นก็รอดมึง เราคือกันนะ
มันจะเป็นที่ลูกมันไง
มึงกูว่ามันลอยฟ้าเกินไป
ชอบอ่ะ
สวย เดี๋ยว สวยสวย
มึงเราเล่น coaster เราไปเล่นเราเล่น coaster เลยเปล่าวะ
ถ่ายมั่งดิกูไม่กล้าหยิบโทรศัพท์
อันนั้นเลยตรงนั้นเลยมึง
โอ้โห
ลงแล้วก็ไป Sky Coaster เลยเย้
เออ
เออแบ็คหัว
เราจะรอดไหม
Sky Coaster แล้วอ่ะ
รอด
โมข้างล่าง มึงแต่มันก็ชิลดีนะ
รอดกลับบ้านอยุธยาบ้านเราเถอะ
อุ้ยน้ำเขียวมากเลยอะ
ลงได้ลงได้ลงได้
โอ้
ลงไหม
ลงค่ะ
พี่ กูซ้อมกรีดมาแล้วมึง
จริงเหรอ
กูซ้อมกรีดมาแล้ว โชคดี
เมืองเราก็จะเจอ โอ้ยเฮีย
ไม่เอา
ไม่เป็นไรหรอกเจ็บพุ่งมันวันนี้
แต่กูอยากเล่นเมื่อกี้อีกอ่ะ
เล่นนี้ก่อนเราค่อยเป็นเล่นนั้นปะ
เอาปะ
น้องแก่คือไหน
นั่นปะคืออยากเล่นมากแต่คือไม่ได้เล่น
ไปสไตล์กู
เล่นเถอะบางที
One round 3 minutes 2 minutes auto run stop slow down 1 minute let's go.
มันม่วนแล้วพุ่ง โอ้โห
ชิวสบายสบายนะจ๊ะ relax กันไป
โอ้โห กูว่าเดี๋ยว3 นาทีอะ ทุกคนคือตอนนี้คือเราแหกแล้วนะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะหลังจากเลย
ไม่เปียกเลยอ่ะ
ไม่เปียกเลยเนาะ ไม่เปียกเลยนะมึง
ไม่เปียกลองเล่นได้ ที่มันจะแบบเป็นรถไฟที่มันเป็นไงมันมืดๆอ่ะเราอยากเล่นแต่ว่า
ตุย ตุย ไม่น่าจะเล่นทอร์นาโดเฮียเล่นทอร์นาโดกันไหมคะ
เล่นเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอ
เราจะเล่นทอร์นาโดกันนะเล่นไหม
เล่น
ไปลุ้นไปตายกันนะทุกคน
ครับผม
ไทเกอร์
อดทนไว้ครับอีก1 นาทีก็จบแล้ว
ไทเกอร์สู้สู้
เป็นไงกันบ้างเป็นไงกันบ้าง หายร้อนกันหรือยัง
โอเคไม่ได้เตรียมไปดมไหม
อ่ะเบรกจอดให้แล้วครับ เท่ากันเลย ไม่ไหวครับทำมือกากบาทนะครับค้างไว้เหนือศีรษะนะครับแล้วก็อดทนรอไว้ครับถึงถึงพื้นถึงจะจอดสนิท
น้องแก่คือไหน
นั่นปะ
นะครับ
คืออยากเล่นมากแต่คือไม่ได้เล่น
แล้วก็สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณลูกค้าด้วยนะครับในรอบนี้นะครับ มีความสุขมากๆนะครับผม Happy Birthday to you นะครับ
เล่นเถอะบางที
ใจขอให้ได้สุขสันต์ครับผม รอไว้ก่อนนั่งรอไว้ก่อน1 นาที เดี๋ยวถ้าใครไหวนะครับจะเล่นอีกบอก
เย้ เหนื่อยมาก แล้วก็บ้านแล้ว